Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวพี่ศิรินะคะ จะพาเพื่อนๆมารีวิว อุปกรณ์เครื่องใช้เป็นเครื่องบดสับจอมพลังเห็นไหมคะ นี่นะคะ เครื่องบดสับจอมพลังเขาเขียนเอาไว้ตัวเบ้อเลย เห็นไหมคะ อันนี้ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็ จะมาทำ เป็นเครื่องทุ่นแรงเรา นะคะ ใน กรณีที่เรา ทำเมนูที่ต้องใช้ แรง บดตำสับนะคะ นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยนะคะ ช่วยให้ทุ่นแรงไปได้นะคะ ค่ะ ไปดูนะคะว่า ตัวนี้หน้าตาเป็นยังไง ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่หน้าตาก็ หนึ่ง นะคะ เราต้องมาดูก่อนว่าอะไรอยู่ในนี้ นี่ค่ะ เครื่องมอโต้ มอโต้ ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูนะคะเพื่อนๆว่ามันมีอะไรบ้างในนี้นะ สิ่งแรกก็คือ หัวพลังงานของมันนี่นะคะ หัวพลังงานของมัน เชื่อมด้วยการใช้ ไฟฟ้าอิเล็กทริก นี่นะคะ ให้เพื่อนๆดูรอบๆนะคะ แบรนด์ของมันก็ ออโต้ค่ะ นี่นะคะ หนึ่งชิ้นผ่านไป ค่ะ ต่อไปก็เป็นชิ้นที่สอง ก็คือ ใบมีดมันค่ะ ใบมีดใบมีดสำหรับปาดนี่ คมทนนานสแตนเลสแท้ใบมีดคมทนนาน นะคะนี่นะคะ ชิ้นที่สองค่ะ ชิ้นที่สามนะคะ อันนี้ฝาค่ะฝาครอบนะคะ ฝาครอบเป็นแก้ว นะคะเป็นแก้ว ล้างทำความสะอาดง่ายค่ะ ชิ้นที่สามนะคะ ชิ้นที่สี่คือแกนผสมนะคะ แกนผสมหมายถึงเราบดละเอียดแล้วแล้วมันมันยังไม่เข้ากันดีเราก็ใช้แกนตัวนี้ไปผสมอีกรอบนึงนี่นะคะ ชิ้นที่สี่ผ่านไปนะคะ ก็เป็นชิ้นที่ห้าค่ะ ชิ้นที่ห้าก็เป็นโหลแก้วนะคะโหลแก้วนี่ ยังหนามากเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็หนักด้วยคงจะทนทานน่าดูอะค่ะเนี่ยนะคะ นี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เป็นชิ้นที่ห้านะคะเพื่อนๆแล้วก็มีชิ้นที่หกค่ะ ชิ้นที่หกเป็นแผ่นยางรองนะคะ แผ่นยางรองเวลาเราจะทำใช้ทำงานเราก็ใช้แผ่นยางนี้รองกับพื้นอีกทีหนึ่งเพื่อกันกระเทือนนะคะ นี่นะคะแผ่นยางรอง ก็ เพื่อนๆคะ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดสำหรับเครื่องบดออโต้นี่นะคะก็มีทั้งหมด กี่ชิ้นนะคะ ห้าหกชิ้นค่ะหกชิ้นนะคะทั้งหมดหกชิ้นค่ะเพื่อน หกชิ้นพร้อมกับแผ่นรองนี่นะคะแผ่นรองตัวนี้นะคะนี่อยู่นี่นะคะ นี่ค่ะหกชิ้นค่ะ ก็ ไปดูวิธีประกอบนะคะเพื่อนๆนะคะไปดูกันค่ะว่าจะประกอบออกมาหน้าตาเป็นยังไง นะคะ อันนี้คือส่วน หนึ่งแผ่นรองนะคะแผ่นรอง อันนี้คือโถแก้วนะคะโถแก้วนะคะเพื่อนเห็นชัดไหมคะนี่นะคะ โถแก้ว แล้วก็นี่คือใบมีดนะคะใบมีดเราก็เอา เขาทำดีมากก็มีตัว support มานะคะ กันความคมของใบมีดนะคะก็เอาออกก่อน เสร็จแล้วมันก็จะมีแกนกลางอยู่เห็นไหมคะนี่นะคะ มีแกนตรงกลางแล้วก็มีรู นี่ไหมมีรู มีรูมันก็ใส่ลงไป ใส่ลงไป หมุนได้ไหมคะ เสร็จแล้ว เมื่อใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยฝาฝาครอบนะคะ ก็ใส่ฝาครอบลงไป มันก็จะพอดีล็อกมันพอดีนะคะใส่ลงไป เสร็จแล้ว นะคะ ข้างตัว ตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะตัวเครื่องเนี่ย มันก็จะมี แกนรูอยู่ตรงนี้เหมือนกันที่เป็นแฉกๆเนี่ยนะคะเนี่ย ก็จะใส่ลงไปตรงกับล็อกนี้นะคะล็อกแกนมีดพอดี นะคะ นี่นะคะแกนมีดอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะใส่ลงไปให้มันตรงล็อกพอดี นี่ตรงพอดีค่ะ เสร็จแล้ว นะคะ นี่นะคะ หน้าตาของเครื่อง บดนะคะ ออโต้ บดทุกอย่าง นะคะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะสำหรับ การประกอบรีวิว เครื่องบดนะคะนี่นะคะ เรียบร้อยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้วันนี้ครัวพี่ศิริก็จะเอา เครื่องทุ่นแรงนี้มารีวิวให้เพื่อนๆชมนะคะ แล้วก็ จะไปดูว่าเครื่องทุ่นแรงนี้จะช่วยอะไรได้ บ้างนะคะกับครัวพี่ศิริ ไปติดตามชมนะคะ ค่ะเพื่อนๆคราวนี้เราก็จะมาดูนะคะว่า ตัว เครื่องบดนี้จะช่วยเราทำอะไรได้บ้างนะคะ เราจะมา รีวิวในการใช้นะคะใช้เครื่องบดนะคะ ไปติดตามชมกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราจะใช้หมูนะคะ เป็นเนื้อหมูนะคะ เราจะลงไปบดค่ะ นี้เราก็จะทำเป็นหมูบด เอาเนื้อหมูนี้ไปทำเป็นเมนูหมูเด้งค่ะ ใส่ไปนะคะ แล้วก็ฝาครอบ ฝาครอบลงไป จะทำการปั่น ที่สำคัญต้องใส่ให้ตรงล็อกนะคะ นี่นะคะ ค่ะเพื่อนๆ คราวนี้เราก็จะมาดูนะคะว่าตัวเครื่องบดนี้จะช่วยเราทำอะไรได้บ้างนะคะ เราจะมารีวิวในการใช้นะคะ ใช้เครื่องบดนะคะ ไปติดตามชมกันนะคะเพื่อนๆอันนี้เราจะใช้หมูนะคะ เป็นเนื้อหมูนะคะ เราจะลงไปบดค่ะ นี้เราก็จะทำเป็นหมูบด เอาเนื้อหมูนี้ไปทำเป็นเมนูหมูเด้งค่ะ ใส่ไปนะคะ แล้วก็ฝาครอบ ฝาครอบลงไป จะทำการปั่น ที่สำคัญต้องใส่ให้ตรงล็อกนะคะ นี่นะคะ ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะทำการปั่นดูนะคะ ว่าจะละเอียดมากแค่ไหนนะคะ ไปตามชมค่ะนะเดี๋ยวเราจะดูนะคะว่าเนื้อที่เราปั่นแล้วจะละเอียดขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ นี่นะคะ หน้าตาก็ ละเอียดมากพอสมควร นะคะ แต่ว่าถ้าเราจะทำเมนูหมูเด้งเราต้องให้ละเอียดกว่านี้นะคะ เราก็ใช้เวลา ปั่นนานนิดนึงนะคะ ตอนปั่นเนี่ยนะคะ เราก็ ต้อง กดปั่นให้เป็นจังหวะนะคะ อย่าลากยาวนะคะ เพราะถ้าลากยาวเครื่องอาจจะเกิดการช็อตไหม้ได้นะคะ ก็ปั่นแรงนะคะ นี่ น่าจะได้ที่แล้วเพื่อนๆ เรามาดูนะคะ โอ้ละเอียดมากเลย อ่ะ นี่คือความละเอียดที่เราต้องการสำหรับเมนูหมูเด้งนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆ เราไปติดตามชมเมนูต่อไปนะคะ สำหรับ การรีวิวสินค้าเครื่องบดนะคะ ว่าจะมีคุณภาพ มากน้อยเท่าไหร่นะคะ ก็เสร็จสิ้นแล้วนี่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ หน้าตาของหมูบด ค่ะ สวยงามค่ะ เห็นไหมคะ ละเอียดมากเลย ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนชอบก็ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้เราทำคลิปต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตาม ชมเมนูคลิปต่อไปของเรานะคะ สวัสดีค่ะ